ก็สวัสดีวัยรุ่น FC ONLINE 4 FC ONLINE 3 FC 24 FC 25 กันด้วยนะครับ วันนี้จะมาเปิด pass ฟรีครับผม แล้วก็
Okay.
ของดองนะครับในเดือนนี้นะครับ จะมาดูกันว่าเดือนนี้จะร่ำรวยหรือจะร่ำร้องนะครับผม เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่า
Okay.
เหมือนผมจะรับ SVP ไปนะครับ เพราะว่าเอาไว้ดองนะครับผม แล้วก็อันนี้เปิดนะครับ เปิดทำ quest นะครับผม ผมจะเลือกเป็น อันนี้เป็นกองหลังแล้วกันนะครับ แล้วก็กองหน้านะครับเผื่อได้ first touch กระทิงแทรกซึมนะครับผม เอาเป็นการแตกแล้วกันครับสำหรับผม ถ้าบวก3ไม่เคยติดนะครับผมเอาการแตกเดี๋ยว อันนี้ก็จะเป็นบวก8นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า จะร่ำรวยหรือจะร่ำร้อง เราเปิดกล่องกันก่อนดีกว่า เฮ้ยไปดูกล่องดิ หุ่นกล่องโคตรแบบ โอ้อัดเกลือไว้แน่นเลยนะเนี่ยอันนี้อัดเกลือไว้แน่นๆเลยนะ อันนี้ไว้ที่หลังเดี๋ยว
Okay.
ก็อันนี้ โอ้แบบจุกๆครับ ดองไว้นานมากแต่ผมไม่รู้ว่านานแค่ไหน มาดูกันว่าจะได้อะไรมั่ง ขอดีๆหน่อยนะเพื่อน โอ้โห เหมือนจะไม่มีไอคอน The Moment แล้วนะเดี๋ยวนี้หรือเปล่านะ โอเค เน้นตังครับ กล่องยืดจัดเลยเอานะเปิดไปเลย3อันเนี่ย อัดเกลือแน่นๆ โชะ อุ้ยหมวก8แต่103โห ปียังกำเลยอ่ะเพื่อน จะตั้งก่อนเดี๋ยวว่าได้เท่าไหร่มาบ้าง โหเกือบล้านล้านอ่ะ เดี๋ยวอันนี้ไว้ที่หลังสุดบวก8แล้วก็ปีท็อปบวก5นะครับ อันนี้เก็บไว้เก็บไว้ นอกนั้นก็ รวดเลยแล้วกันผูได้ไหมขอผูได้ไหมเพื่อนหวังว่าจะเฮงเฮงปังปัง เฮ้ยอะไรวะเนี่ย มา อุ้ย ฮะ เฮ้ย โอ้โหลิชาลิสัน ที่บวก5โหย ถ้าเมื่อกี้กดคลิกบวก8ไปแล้วแม่งมานะ อ๋อนี่นะครับเดี๋ยวอันนี้ก่อน ขอ25 TS บวก5ได้ไหมเพื่อน ขอบวก5ก่อนอะ25 TS ตัวอะไรก็ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันไป เฮ้ยโอ้โห LE ฝรั่งเศส ST ใครอะปาแปง โอ้อองลี เนี่ยบอก8เลย ไปคลิกแบบที่เผลอ เผลอเลยตอนนี้ เผลอจัดอุ้ย hard work เฮ้ยบราซิล TDM โหฟามินโย
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
โหเฮีย300,000ของฟรี ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่แต่ก็ขอดีกว่านี้ได้ไหมอ่ะ โค้ดมีอะไรบ้าง เปิดทัดกระซิงแฮกซึม ขอดีๆอ่ะ ปั๊บ โอ้ไม่ผิดหวัง อุ้ย38ลูกเพราะผมลืมอ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดนี่กัน ลืมครับลืม
พูดได้ไหม
ไปเลยโอเค เฮ้ย MVP หน่อยได้ไหม7 วัน โอ้แปะเดียวหมด โอ้โห โอ้โห แปะเดียวอ่ะแปะเดียวไม่มี SVP เลยเหรอ เออ เพิ่มได้ตังค์เพิ่มมาเท่าไหร่ โอ้ รวมๆประมาณ1.3 ล้านนะครับ1.4 ล้านเดี๋ยวต่อไปไปดูรหัสต่อไปกันเลยดีกว่าครับ Let's go แล้วนี่ก็จะเป็น ID ที่2นะครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า พาร์ทฟรี ของฟรีที่ GM เขาใจดีแจกให้ หรือเปล่าส่วนแบ่ง ไปครับ รับเลย ของหลังครับ กองหน้า กันแตก แล้วก็บวก8ไปงานไวครับงานไว โอ้ย แต่รหัสนี้ บวก8น่าจะเยอะนะครับรหัสนี้ อันนี้ SVP ครับไม่ได้รับเต็มเลยอุ๊ย อะไรเนี่ย พาร์ทเหรอ ลอตเตอรี่กันเลยดีกว่าเหมือนเดิมครับ กล่องเกลืออัดแน่น ก็จะมีแพ็ค World Class ด้วยนะครับ ช่ำๆไป ปั๊บ มีอะไรดีๆซ่อนอยู่ไหม มีไหมอันนี้คืออะไรอ๋อไอคอนนะครับ TC ไอคอนอันนี้เปิดแยกด้วยอ่ะ โหเนี่ยขอได้ไหมอันเนี้ย ขอแบบดีๆเลย เฮ้ย โอ้ หือเลยอ่ะ อิ่วเลย รู้ว่า ID นี้บวก8เยอะการบวก8เยอะแม่งให้ซะแบบ ร่ำร้องเลย ไอคอนไปด้วย ในบวก8โอเค รวดเลยแล้วกัน
Okay.
ในบวก8เดี๋ยวไปลั่นทีละใบครับลั่น อันนี้ก็ขอลั่นด้วยนะไม่ได้ลั่นแค่นูน ขอลั่นหน่อยเพื่อนอะไรมาอะไรมาก็ได้ ขอพูก่อนเลย ชื่นใจไปทีละอย่างขอพูก่อนเลย ขอพูได้ไฟเย็น <laughs> พี่แกมาทุกงานจริงนะกระดาษ ลั่นจากอันนี้เลยแล้วกัน ที่มาทีเอสจะกระตุกใช่ไหมที่เขาว่ากันอ่ะ ไม่เคยกระตุกกับเขาเลยอ่ะขอกระตุกหน่อยได้ปะ อยากกระตุกอ่ะ อยากกระตุก โอเคไม่ให้กระตุก โครเอเชีย CDM ลียง อาติด 300,000 ก็ได้อยู่ ต่อไปเอาอะไรดี เอานี่นาน กาก้า LN ไป ขอบวก8 LN พุ โอ้ยบวก8ยังดีนะที่บวก8ไม่ถึงแสนด้วยซ้ำ อันไหนอีกอันไหนแย่ๆอันนี้น่าจะแย่นะ ไป กดที่1จะได้ ตัวที่1ก็คือโด CC อันเวิร์ก อังกฤษ เฮ้ย RB 10หรออุ้ย ซามตันใครวะ โอ้วอลเกอร์ปีเตอร์ แสนโอ้ยขอล้านล้านได้ไหมเพื่อน อยากล่ำร้อง อันนี้ไม่ค่อยดีนะสำหรับผมนะ ขอแบบ ขออยากเฮอยากลุก อันเวิร์กแหละ เจนติน่า อุ้ยโอ้โหตกใจเลย ไม่รู้ว่าไม่ได้สั้น นี่ โอ้ย ขออะไรก็ได้ขอแรงแพงๆโอ้โห เคบวก7แม่มาได้ไอ้อ๋อ อันนี้ขอบวก3ได้ไหม บวก3กากๆเลย ขอบวก3ปีกากๆเลยได้ปะ โอเคแห่งใจดีที่ไม่ให้บวก5โอเคโอเค แต่ได้ดีได้ดีแบบเนี้ย
พูดได้ไหม
ขอบวก3แบบพูไม่ต้องเอา โอ้โห เฮ้ยมันแอบฟังปะวะเฮีย อะไรอ่ะ งงจัด งงเลยเปิดตังค์แม่ขอโทษนะ รหัสต่อไปอย่าเป็นแบบนี้นะขอโทษแล้ว โอ้ย400,000เงินเยอะจัดเลยอดีนี้ ไม่รู้มีเท่าไหร่นะไม่รู้จะทำทีมอะไรด้วยนะครับใครอยากเห็นทีมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ
Okay.
ต่อไปดู ID ต่อไปกันเลยดีกว่าครับ Let's go และนี่ก็จะเป็น ID ที่3นะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มรับของฟรีกันเลยดีกว่า ก็เหมือนเดิมครับผมเอาบวก8อย่างเดียวครับ
Okay.
ไปนี่กองหลัง กองหน้า กันแตก แล้วก็บวก8นะครับกล่องเกลืออัดแน่น ไป เมื่อกี้ขอโทษนะรหัสเมื่อกี้อ่ะไม่น่าว่ามันเลยว่ามันคือมันเอาใหญ่เลยไง นี่เดี๋ยวเปิดแยกนะครับ ได้อะไร ปึ๊บ ไม่มีอะไรซ่อนอยู่หรอ มีอะไรซ่อนอยู่ไหม โอเค ไม่มี มา กดเลย ขอเยอะไม่ให้ ไปตังก่อนแล้วกันตอนนี้ ปึ๊บ 800,000 เงินหมดแล้วหรือยัง นะครับแพนนักเตะเลยดีกว่า8 ดอลลาร์ลั่นทีละใบนะครับ โอเค เดี๋ยวนั้นไปทีละใบกันนะครับ มา โอ้ มา102 102ใบ โอ้โหวันเดอร์บอยครับ โควิล นี่ก่อนแล้วกันนะ ขอกระตุกกระตุก ขอแบบกระตุกกระตุกเลยอะ25 TS อะ ขอบนักเตะมาดริดใครก็ได้บวก5โอเคไหม ไป ปึ๊บ โอ้โหมันไม่กระตุกสักอันเลยเหรอ เฮ้ย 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 เหี้ยแสนเดียว บวก5ก็ไม่ให้หรอของมาดริดไม่ให้แมนยู โอ้โหมา ไม่เนี้ยแหละ ขอโดได้ปะ ขอโดซีซีอ่ะ
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
มีไหมเพื่อน ขอหน่อยนะเพื่อนมา เฮงเฮง ลองเมาส์หายลองเมาส์หายสิ ยังไง หายยังไป ปิดตาเลย เฮ้ยรู้สึกได้ว่าแม่งของดี รู้สึกได้ อะไร ได้อะไรอ่ะ ฮะ แอดดี้โค500,000ก็โอ้ยเหี้ยสูตรปิดตาไม่ของจริง เปิดโค้ดกันบ้างครับ ไม่ออกสักอันเลยเหรอเฟิร์สทัชกระทิงแท็กซึมเนี่ย เอามาขายได้ไหมเพื่อนกาลิน่าเอาโค้ดมาขายได้ไหมทำแพ็คโค้ดขายได้ปะ คนมันอยากได้อะเข้าใจเปล่า ทำมาขายเลยเพื่อนไหนๆก็ขนาดนี้แล้ว นะ มันรู้ว่าไงใช่ไหมครับทุกคน ออกมาขายเลยจบก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ชอบหรือไม่ชอบตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างไว้ได้นะครับผมพร้อมจะรับฟังทุกคอมเมนต์และพร้อมที่จะปรับปรุงให้มันดีขึ้นกว่านี้อีกนะครับ ส่วนพูดผิดตรงไหนก็ขอโทษทุกคนเอาไว้ตรงนี้กันด้วยนะครับส่วนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผม ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับบ๊ายบาย